โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผม JoExsalader นะ ก็วันนี้นะครับเราห่างหายกันไปนานมากๆนะครับตกอาทิตย์หนึ่งเลยทีเดียวนะครับผม ก็โอเคครับก็วันนี้นะครับเซิร์ฟเบต้าจีนนะครับได้ทำการอัปเดตใหม่เข้ามานะครับแล้วก็สุ่มแจกนะครับเป็นอ่า ชิ้นส่วนไม่ใช่ชิ้นส่วนเป็นอ่า skin นะครับเป็น skin อ่า skin สีนะครับผมก็เป็นเหมือนแบบแต่ง skin ได้นะครับของอ่ามูราดนะครับ skin ใหม่ skin ผมขาวนะครับก็โอเคก็ใครที่อยากได้นะครับก็วันนี้นะครับก็เข้ามาได้นะครับเข้ามาแล้วก็ใครที่มีเนี่ยมันจะอยู่ในของขวัญเว้ย ใครที่ได้นะครับมันจะอยู่ในกล่องข้อความนะครับก็เข้าไปเอามาได้นะครับส่วนอันนี้นะครับเป็นอากิจกรรม รายอาทิตย์นะครับก็จะเป็นอาแจกเป็นแรดปะเมื่อกี้นี้ เนี่ยตัวนี้เลยนะครับผมเป็นแรดเบอร์สิบหรือเปล่าวะที่ผมได้มาอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็โอเคเดี๋ยวเราไปดูกล่องของขวัญนี้ก่อนดีกว่ากล่องของขวัญนะครับผมไม่รู้ว่าผมได้หรือเปล่านะครับนี่ดูครับเป็นจุดสีแดงมีสองอันนะครับ อ่าอันนี้เป็น อี เอ็กซ์ พี นะครับแล้วก็แปดสิบแปดเพชรนี่นี่คือกล่องของขวัญครับ นี่ อันนี้นะครับนี่คือได้แล้วนะครับ ได้อ่าเป็น skin มูราดนะครับนี่เห็นปะเป็น skin สีแบบนี้นะครับผม ปกติเลยมูราดอ่ะจะเป็นสีขาวนะครับสีขาวล้วนนะครับของ skin นี้เห็นปะ มันจะเป็นแบบเนี้ยเออแบบนี้เลยนะครับผม เฮ้ย หรือว่าผมโชคดีวะ ผมไม่รู้ว่ามีใครได้มั่งนะครับแต่มันบอกว่ามันสุ่มแจกนะครับเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมมาสุ่มแจกนะครับ ก็คือไม่ต้องทำอะไรมากครับก็แค่เข้ามาเล่นเกมนะครับแค่เข้ามา on ตัวนะครับมันได้เลยนะครับผม อ่ามันสุ่มแจกนะครับแต่ ไอ ดี แต่ ไอ ดี ก็ไม่ได้นะครับก็คือคำว่าสุ่มอะเนาะ โอเคนะครับผมเราไปดูอ่า skin ของ อ่า ของยีน่าไหม เพราะว่า เพราะว่ามันมันอัปเดตมาแค่ skin ยีน่าและ skin ยีน่าร่างเนี้ย เซิร์ฟไทยมันก็มีแล้วด้วยนะครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากจะ เอาให้ดูสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันมีแล้วไง เซิร์ฟไทยก็มีแล้วอะมันไม่แตกต่างจากเซิร์ฟไทยเว้ย เดี๋ยวผมไปดูในตัวยีน่าเลยก็แล้วกันนะครับ หาไม่เจอว่ะ ยีน่าครับยีน่ายีน่ายีน่า ไปดู fighter ไหม อันนี้เป็นอ่า assassin ยีน่า assassin assassin ยีน่าเป็น assassin ปะอันนี้ผมไม่เคยเล่นด้วยไง อ่ะเรามาดู fighter fighter ต้องมีแล้วล่ะอ่ะนี่ไงยีน่านะครับ นี่เป็นไง เอ้ยกดผิดไม่ซื้อไม่ซื้อ ไม่ซื้อครับไม่ซื้อเราจะไม่ซื้อนะครับ โอเคเรามาดู skin กันนะครับ skin ของยีน่าร่างเนี้ยผมไม่ค่อยอยากพูดถึงเว้ยเพราะว่าเซิร์ฟไทยมันมีแล้วนะครับผม อ่ะนี่เลยคือ skin นี้นะครับ เนี่ยเซิร์ฟไทยมันมีแล้วเว้ยผมเข้าไปดูในเซิร์ฟไทยมาแล้ว ผมไปหาข้อมูลมาแล้วเซิร์ฟไทยมันมีแล้ว นะครับแต่เซิร์ฟเบต้าเพิ่งเอาเข้ามา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ อันไหนมันเบต้าอันไหนมัน <laughs> อันไหนไม่เบต้าอันนี้ผมงงนะเซิร์ฟไทยอ่ะเดี๋ยวนี้ skin เซิร์ฟไทยอ่ะมาก่อนเซิร์ฟนี้อีกอ่ะเชื่อป่ะ ไอ้เหี้ย โอเคครับส่วนตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรละเดี๋ยวเราไปดูอ่า skin กันก่อนไหม skin ของ อ่าอะไรนะ ของมูลาดนะครับผมเราไปดู skin ของมูลาดกันก่อนดีกว่ามันหาจากไหนวะผมจำไม่ได้ว่ะ อ่าหาจากไหนอ่ะอันนี้ป่ะ ใช่นี้ป่ะ ไม่ใช่ว่ะ อันนี้เป็นท่าวิ่ง เป็น warp ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่อันเนี้ย ผมไม่รู้ว่ามาหาจากไหนอ่ะแต่แต่ผมบอกเลยว่ามันจะเป็นอ่า skin ของมูราดนะครับเดี๋ยวผมเอาให้ดูว่าเป็น skin ร่างไหนนะครับ เป็นมูราดนะครับมูราดอ่าเดี๋ยวผมเอาเข้ามาในนี้ปึ๊บ มูราดในนี้มีปะ ในนี้ไม่มี แล้วก็อ่ามาดูในตัวละครผม มาดูในคลังฮีโร่ของผม อ่ะ แล้วก็เลื่อนไปที่มูราดนะครับเดี๋ยวผมเราลองหาดูมูราด มูราดอ่ะอ่ะผมมีมูราดอ่ะโอเค เลื่อนเลยครับเป็นมูราดร่างสุดท้ายนะครับร่างก่อน assassin นะครับ นี่ก่อนร่างนี้นี่จะเป็นร่างนี้ครับเห็นปะ ร่างนี้จะเป็นสีขาวล้วนนะครับแต่อีกร่างหนึ่งจะเป็นอ่าสีแบบสวยๆหน่อยนะครับผมมันเป็นเหมือน skin ของร่างนี้อีกทีนึงนะครับ ก็ก็ถือว่าก็ถือว่าแจกได้นะครับ ไอ้ก็ถือว่าแจกแจกแจกดีสวยด้วยนะครับผมอาจจะเป็น skin rare เลยแหละเมื่อกี้เนี้ย เพราะว่ามาสุ่มแจกเท่านั้นเว้ยใครที่มี ไอ ดี อยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าเข้ามาเถอะเข้ามารับนะครับ ภายภาคหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมีมูลค่าแน่นอนนะครับสำหรับ อ่ามูราด skin มูราดล่างเมื่อกี้นี้นะครับอันนี้เป็นเพชรอะไรอ่ะ อันนี้ช่างมันก็แล้วกันครับผมอันนี้ช่างมัน ก็โอเคสำหรับครับอ่าคลิปนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับก็ช่วงนี้อาจจะพูดติดขัดไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ทำคลิปมานานมากๆนะครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ติดสงกรานต์ครับติดวันไหลนะครับผมไปละไว้เจอกัน